สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงพานท่องใจดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งบัวสวยๆบ้านบัวแก้วครับ อยู่บ้านสงเปื่อยจังหวัดขอนแก่น กะเจ้าของสวนนะครับชื่อคุณแก้ว เพิ่นก็สิมาให้ความรู้เรื่องบัวครับ บัวสวยๆงามๆสิบานเวลาใดสิหุบเวลาใดเฮาสิเลี้ยงจั่งใดนะครับ ตามมาเบิ่งบรรยากาศ ในสวนบ้านคุณแก้วได้เลยครับ
อืม
อันนี้จะพอเหมาะพอดีเลย มันจะใช้อิฐบล็อก2ก้อนนะคะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้ก็ปลูกได้ทั้งบัวผันบัวฝรั่งบัวยักษ์เลย
อืม
ถ้าเกิดว่ามันสูงไปอ่ะ มันมีฝั่งทางโน้นเดี๋ยวแก้วพาไปดูมันสูงเกินไป
ค่ะ
น้ำเยอะก็บัวมันก็จะยืดยืดนิดนึง มันก็จะปลูกได้ไม่ทุกชนิด
ค่ะ อืม
ถ้าอย่างนี้จะพอดีเลย
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราตามไปดูทางนู้นกันเนาะ
ค่ะนั่นฉลองขวัญ
โอ้นี่ชื่อตัว
มีชื่อค่ะ
ฉลอง
ตัวนี้เป็นแชมป์โลกตัวแรกของไทยเลยที่ไปได้แชมป์มา
โอ้เหรอ
หลายสิบปีแล้วค่ะ ที่คนไทยทำตัวแรกเลยค่ะตัวนี้
โอ้ฉลองขวัญ
ฉลองขวัญหรือ King of สยามคือชื่อของ 2020 อันนี้ของเพื่อนแก้วเองนะ
ค่ะเขาเลย อืม
คนที่อยู่กันเมืองการพจนี
อ๋อที่ถึงเล่าให้ฟัง
ใช่ค่ะ สวยสวยตลอดเลย
สวยมาก
สวยมากสวยตลอดแล้วดอกมาดีมากเลยค่ะ
สวยสวยชอบ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นบัวฝรั่ง
แล้วอันนี้ถ้าซื้อคือต้องยกยังไงเนี่ยคุณแก้ว
ถ้าซื้อก็เดี๋ยวแฟนก็จะ ล้วงออกมาตัดให้แล้วก็ปลูกใส่กระถางให้พี่กุ้งไป
อ๋อโอเค
ค่ะ
เอาอยู่เด้อชอบสวย
ตัวนี้ใช่ไหมคะ ได้ได้เดี๋ยวแก้วเลือกหน่อที่มันดูมีดอกเยอะๆเนี่ยพวกบัวฝรั่งเขาจะบานช่วงเช้าแต่เช้าอะค่ะ
ค่ะ
ประมาณคือถ้าสมมติหน้านี้ก็ตี 5กว่าๆ6 โมงก็เริ่มบานละ
ค่ะ
แล้วก็จะหุบประมาณช่วง10 โมงนี่แหละจะบานแต่เช้า
อืม
จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องออกไปทำงาน
ค่ะ
นอกบ้านแต่เช้า
อ๋อ ก็ได้เชยชม
ใช่ค่ะ เพราะว่าพวกถ้าเป็นพวกบัวผันอ่ะ9 โมงมันถึงจะเริ่มบาน แล้วถ้าเราต้องออกไปทำงานทุกวันกลับมามันก็หุบแหละ
โอ
ไม่เห็น
้
ก็ต้องรอเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
อันนี้ก็สวย นี่ใหญ่มาก
ไอ ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ตัวไหนคะ
เนี่ย
ตัวนี้บัวผันค่ะ ไม่มีชื่อ
บัวผันแล้วก็อันนี้อะไรนะคะ
อันนี้ก็เป็นบัวฝรั่งเป็นลูกไม้ไม่มีชื่อเหมือนกันค่ะ บางตัวไม่ได้ตั้งชื่อนะคะ
ไม่มี โอ้
ถ้ามันไม่ได้มีลักษณะโดดเด่น กว่าตัวอื่นเป็นสีชมพูคล้ายๆกันกลีบคล้ายๆกันเราก็จะไม่ตั้งชื่อเขา
ค่ะ
ไม่ได้ตั้งชื่อเพราะว่ามันเยอะ ฝั่งนู้นไปดูฝั่งนู้นไหมคะฝั่งที่อ่างมันลึกไปค่ะ
ค่ะ บ้านอะไรแล้วนะ
บ้านสงเปือยค่ะ
บ้านสงเตือย
บ้านสงเปือย
ค่ะกลับมาอีกรอบเราเคยทำคลิปฝาก
กลับมาอีกรอบ
แล้วรอบหนึ่งวันนี้มาอัปเดตความคืบหน้าค่ะ
อันนี้จะสูงไปนะคะ นี่จะสูงไปหน่อยนึง
อ๋อก็สำหรับบ้านที่มีพื้นที่เยอะๆเนาะ
ค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าทำไซส์ขนาดนี้60เซนมันจะปลูกได้แค่พวกบัวผันนะคะ
ค่ะ
ถ้าบัวฝรั่งเขาก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ก็ยังพอได้อยู่นะ แต่ว่ามันต้องหาขนาดหรือว่าใส่ดินลงไปจำนวนที่พอเหมาะกับเขา
ค่ะ
จริงๆสัก40ไม่เกิน50เซนน่ะจะปลูกได้หมดเลย
ค่ะ
อันนี้ของพี่กุ้งค่ะ
โอ้นี
นี่บานมาสุดท้ายแล้วสีอ่อนลงนิดนึ่ง
่ นี
อันนี้บัวสายแดงอังกฤษ อันนี้ก็จะเขาจะบานพวกตระกูลบัวสายจะบานตั้งแต่ประมาณช่วง2ทุ่ม
อืม ค่ะ
จนก็เนี่ยเดี๋ยว10โมงก็เริ่มหุบกันแล้วค่ะเนี่ยจะหุบแล้ว
โอ้เขามีเวลา
ใช่ค่ะ
บานนะคะเพื่อนๆให้เราเชยชม
แต่ละสายพันธุ์ก็จะบานต่างกันไป
ค่ะ
ในช่วงเวลา
ชอบมีไอ้นี่นะไอ้หนอน
มีใช่
หนอนขนๆน่ะเราจะทำยังไงอ่ะคุณแก้วเนี่ย
ใช่ค่ะ ต้องฉีดยานี่แหละแก้วก็เลยไม่ค่อยทำขายเพราะว่าคือลูกค้าก็ชอบนะ
โอ้
เพราะว่ายังคิดว่าต้องใช้บัวชนิดเนี้ยไหว้พระแต่จริงๆอ่ะพวกบัว่ผันก็ไหว้ได้ค่ะ
ใช เออ
ต้องเก็บไหว้ได้แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่ามันใช้ได้ คือพอเราเด็ดไปเขาก็หูตอนกลางคืนตอนเช้าเขาก็บานเหมือนกัน
เออ แต่คือด้วยความอันนี้เขาแบบเป็นก้ามตั้งตรงไงเออ
ใช่ค่ะ ก็เลยคนก็จะนิยมแบบนี้
ใช
แต่ว่ามันโรคเยอะมากเลยเดี๋ยวต้องไปดูเมื่อวานเนี้ย
่ นั่นแหละไอ้หนอนดำๆน่ะมันกิน
ใช่แล้วตัวเพี้ยไฟด้วยถ้าสมมติมีเพี้ยไฟมีดอกขึ้นมาแล้วไม่บานนะคะฝ่อไปเลยใช่ค่ะ
ใช่ไหม โอ้ แต่ว่าต้องฉีดยาเลยใช่ไหม
ฝ่อไปเลย ใช่ ถ้าทำบัวพวกนี้ต้องใช้สารเคมีต้องฉีดยาแก้วก็เลย <laughs> ไม่ทำ
ไม่โอเคเนาะ
ไม่ไหว
ที่บ้านมีสอง
มันไม่นี่เลยนะ
โอ
มัน้ฝ่อไปเลย
โอ
มันไม่บานเขาจะไม่บานเลยเขาจะโตไม่ได้เลย
้ เออใช่ใช่
นอกจากใบไหนที่สวยๆอย่างเงี้ยใบเสียๆไม่มีตัวอย่างให้เห็นอยู่ตรงกลางนั่นนะคะที่มันเป็นเพี้ยไฟเป็นหนอน
ค่ะ อ๋อ
โรคเยอะ
เออเนาะเออเสีย
อืม ต้นมะพร้าวก็โตแล้วนะ
อ๋อ เป็นลูกนะ คุณหนักเต็มเลย เพราะว่าตอนนั้นมาแบบยังหลงเหลงเนาะ
ค่ะ
ละออนให้ เต็มเลยค่ะเพื่อนๆตอนที่มาทำคลิปแรกๆเนี่ยยังไม่แน่นขนาดนี้
ตอนนั้นเพิ่งจะเริ่มลงปลูก ตอนนี้ก็หายไปเยอะอยู่นะ เพราะว่าเอาขึ้นไปขาย
โอ้นี่ขนาดหายเยอะนะเนี่ย
<laughs> หายเยอะค่ะ แต่ก่อนแดงอังกฤษนี่คือแน่นเลย แน่นแล้วดอกใหญ่ อันนี้เป็นชุดที่เพิ่งขึ้นมาก็เลยดอกเล็กนิดนึง
ค่ะ
ส่วนมากถ้าไซส์เนี้ยก็จะเป็นแบบว่าจัดสวนนะคะ
ค่ะ
เอาไปแบบจัดสวน แต่งร้าน แต่สะพานจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ
ใช่ไหมคะ
สะพานจะยุบยุบนิดนึงเวลาเหยียบ <laughs> ได้ได้
มารับน้ำหนักกุ้งได้ เนี่ย
เนี่ย
คุณแก้วบอกว่า น้อยลงนะเนี่ย
น้อยลงค่ะน้อยลงน้อยลงแล้วก็ดอกเล็กเพราะว่า ต้นเขาเพิ่งเกิดขึ้นมา
อืม
พวกต้นใหญ่ๆเต็มฟอร์มเวลาลูกค้ามาเขาก็มาเลือกแล้วคือเราให้ชี้ได้เลยว่าจะเอาต้นไหนเลือกเลย
อ่าแล้วก็ลงไปเก็บให้
ใช่ค่ะลงไปตัด ขึ้นมาตัดเง่าขึ้นมา
ใครที่ชอบบัวนะคะมาชมได้เลย ก็เข้ามาได้ทุกวันเนาะคุณแก้วเนาะ
ได้ทุกวันเลยค่ะอยู่ทุกวันเลย
ค่ะแต่ถ้าจะให้ดีควรแจ้งก่อนเนาะ
ใช่แจ้งก่อน
จะได้เจอ เพราะบางทีเขาก็เห็นตัวเองแอบไปเที่ยวกันสองตายายก็ไปเที่ยวนู่นนี่นะ
ส่วนมากไปจะเป็นแบบว่าเกี่ยวกับไปเอาบัว
อ๋อ
ไปเกี่ยวกับเรื่องบัวทั้งนั้นเลยยังไม่ได้มีโอกาสที่แบบไป
อ๋อ ไปแบบเที่ยวจริงจัง
ใช้ชีวิตของตัวเอง
<laughs> เมคมันนี่ก่อน
ค่ะ ไปเมืองกาญไปหาเพื่อนก็ไปเอาบัวตัวใหม่ไปหนองคายก็เหมือนกันไปเอาบัวค่ะแต่ว่าถ้าแก้วกับแฟนถ้าไปไม่มีอะไรอะค่ะถ้านอกเหนือจากบัวก็คือพระเขาพาไปทำบุญไหว้พระแค่นั้นเอง
โอ้ อ่าดีแล้วล่ะสาธุอยู่
ถ้างั้นไม่ได้ไปไหนเลย
ค่ะ
ไม่ยอมไป
แล้ว
เนี่ยอันเนี้ยมันจะเริ่มหุบแล้วค่ะพี่กุ้ง
สวย อืม
เริ่มเขาจะเริ่มหุบละช่วง
เพราะว่าแดดจะหมดเหรอหรือเป็นเวลาของเขาด้วย
ก็เขา ใช่ค่ะเขาเป็นบัวที่บานกลางคืนไง
อ๋อ
อันเนี้ยอันเดียวกันกับของพี่กุ้งนะ
อ่าอ่า
บานกลางคืน
แดงแดงอังกฤษ
ใช่ใช่ค่ะก็เนี่ย2 ทุ่มแล้วก็ช่วงนี้ก็หุบละทีนี้ก็จะเป็นเวลาของเจ้าพวกบัวผันเนี่ย
อืม โอ้สลับกันทำหน้าที่บาน
ใช่ค่ะถ้าพี่กุ้งมาสัก10
อืม
โมงหรือ11 โมงเนี้ยไม่เห็นละใช่ไม่เห็น
ไม่ได้เชยชมเขาละ อื
ดอกบานค่ะละ
มอืมอืม
ลูกค้าชอบชอบนะไซส์นี้คนที่เขาแบบขุดร่องหรือว่ามีสระมีนาที่เขาทำแบบ
ใช่ ไม่มันคือมันเห็นดอกเป็นแบบ
ค่ะ
มันใหญ่ไงคุณแก้วมันชื่นใจไง
อือฮึแล้วทีนี้พอเอาไปเขาปลูกแล้วมันก็งามเลยนะคะ
เออนั่นแหละ
งามเลย
มันก็ได้เชยชมเลย
งามต่อเลยแต่ว่าอาจจะไม่เต็มฟอร์มแบบนี้ต้องรอสักประมาณ3 สัปดาห์อย่างเงี้ยก็จะ ขึ้นมาสวยงามเหมือนกัน
ค่ะแต่
ถ้าไม่ได้เต็มวันก็คือต้องเป็นช่วงเช้าอ่ะคือพอมีแดดเช้าก็ต้องโดนแดดเลยแล้วก็ประมาณถึงบ่ายสองค่ะหลังจากนั้นถ้าเป็นช่วงแดด3
ค่ะ
โมง4 5 โมงขึ้นไปนี่ไม่เหมาะเลย
อืม
ดีนะที่แดดแต่ว่าลมเย็นสบายไม่ เห็นไหมเนี่ยอันนี้จะเห็นได้ชัดว่าเขาจะหุบแล้ว
อ๋อเนี่ยสวยอ่อน
เนี่ยจะหุบแล้ว
สีสดสด พี่เห็นแล้วแบบรีบเอฟเลยอ่ะ
<laughs>
เพราะมีกระถางบัวว่างอยู่
ค่ะ แล้วเป็นบัวสาย ตัวนี้มันจะออกดอกเยอะนะ อย่างสมมุติว่าบัวสายที่บ้านเราเรียกบัวแดงบัวแดงอะค่ะ
อืม ค่ะ
เขาไม่ค่อยได้ไม่ได้เป็นสีนี้นะคะ
อ๋อเหรอ
เป็นสีชมพู พี่กุ้งเคยไปไหมที่อุดรอะ
อืม ตรงไหน
เขาไม่ออกแดงนะ
ตรงไหนเอ่ยแต่ว่าพี่ไม่ค่อยได้เห็นสีนี้ไง
อ่า ค่ะ
พอคุณแก้วโพสต์อะพี่สะดุดเลยแบบเออสีนี้ดูหายาก
จะเป็นออกสีอย่างนั้นนะคะ
อ๋ออ๋อใช่แบบนั้นเห็นเยอะ
ค่ะ แต่เขาก็เรียกบัวแดงนะ ทุ่งบัวแดงบัวแดง
อ๋ออ๋อไอ้ที่อุดรไป
ใช่นั่นแหละ
ที่
อันนั้นอ่ะ
หนองหานอะไรน่ะไปอยู่
มันไม่ใช่ไม่ใช่สีแดงมันเป็นสีชมพู แต่ว่าเมื่อก่อนบ้านเรามันไม่มีสีแดงไง ก็เลยเรียกเป็นบัวแดงกัน
อ่า เออ
แต่ว่าพวกนั้นจะออกดอกน้อยนะคะ จะไม่เหมือนแดงอังกฤษอ่ะแดงอังกฤษอะออกทั้งปีเลย ออกทั้งปีแล้วก็ออกเยอะตลอด
อืม
ถ้าเป็นพวกบัวแดงบัวสายบ้านเราอ่ะก็ต้องรอดูช่วงหน้าหนาวเลยค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมช่วงปีใหม่อ่ะเขาจะเริ่มให้เข้าชม
อืม
แต่อันเนี้ยมีทั้งปี
อ๋อ อ๋อนี่ทั้งปีดีจัง
ทั้งปีเลยค่ะ
ดีจัง
แต่ว่าแต่เข้าหนาวก็จะดอกโตกว่านี้แล้วก็สีเข้มกว่านี้มาก
ค่ะ
เอาจริงๆ ถ้าไม่มีใครมาไม่มีลูกค้าหรือต้องพาใครมาเดินชมเนี่ยแก้วไม่ได้เดินลงมาเนี่ยมันดีค่ะ มีแต่ลูกค้าอยากให้เอาขึ้นมาทำแต่ว่า มันเอาขึ้นมาแล้วมันก็ทำเอามันเอาไม่ได้อ่ะ
อืม
มันเน่าอ่ะมันเล็ก เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยคือมันเป็นโรคนะคะ เนี่ย
โอ้ใช่
อืม
ใช่ใช่ไปบ้านพี่ก็เคยเห็นบัวหลวง
ดูสิ ใบใหญ่มากเบลเลอร์บาร่าเลย
พี่ก็ชอบปลูก แต่ว่าจะมีปัญหาว่าเออหนอนเยอะเนาะ
เนี่ย ใช่ค่ะหนอนเยอะโรคเยอะ
บัวหลวง
หนอนเยอะโรคเยอะ
ใช่ ต้องดูแลรักษา
ดูฝั่งนี้บัวกระถางของเรา
อ๋อเยอะเลยดอกกำลังบาน
หายไปเยอะ ทำกันแค่สองคนมันก็เลยดูบางตาแต่ก็คิดว่าช่วงนี้ไม่น่าที่จะเร่งแล้วก็จ้างใครมาช่วยเยอะอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตลาดมันดูเงียบมากค่ะช่วงนี้เงียบ
อ๋อใช่ไหมคะ แต่ก็ยังขายออนไลน์เรื่อย
ไม่ไม่บูม ออนไลน์เรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็ได้เรื่อยๆอยู่ก็พอดีกับ พอดีปริมาณที่ตัวเองทำกันสองคนนี้แหละค่ะ
ๆค่ะ
คือพอถ้าทำไว้เยอะอ่ะมันจะแก่ไงเขาพี่เขาก็ไม่อยากให้บัวมันแก่แล้วดูโทรม
อ๋อ
เขาอยากให้มันดูแบบ กำลังเริ่มออกดอกแล้วเขารับไปต่อมันก็ออกดอกไปได้นานอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ไม่อยากให้มีบัวแก่
ค่ะ
ๆอันเนี้ยรุ่นนี้ก็เนี่ยเท่านี้เราก็ มันจริงๆมันครบเปลี่ยนกระถางละ
อืมอืม
พอเปลี่ยนกระถางปุ๊บหลังจากเปลี่ยนกระถางประมาณ7-10วันก็สามารถออกตลาดได้เลย แต่นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าเวลาหายไป
อืม แล้วอันมีช่วงนี้มีคนมารับถึงสวนไหมคะ
มีค่ะมีมาตลอดเลยเมื่อวานก็มามีมาอยู่เรื่อยๆเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ถี่ อย่างสมมติเจ้าหนึ่งมาอาทิตย์ละ2ครั้งก็จะเหลือแค่ อาทิตย์ละครั้ง
โอ้ค่ะค่ะ
อาทิตย์ละหนึ่งครั้งเนี้ยห่างออกไปค่ะ
ก็เงียบๆไปเนาะอาจจะเป็นเพราะด้วยโควิดด้วยอะไรด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นก็เขาก็บอกโควิดด้วยแล้วช่วงนี้เปิดเทอม
อ่าใช่
เด็กๆเปิดเทอมพ่อแม่ก็จะต้องไปโฟกัสเรื่องค่าเทอมเรื่องลูกไปโรงเรียนไม่ได้มาสนใจเท่าไหร่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสินค้าแบบ relax ไป
<laughs>
แล้วก็ไม่ได้อยู่บ้านละ
ค่ะ
เพราะช่วงหนึ่งที่โควิดก็พวกตลาดไม้ด่างอะไรก็ขายดิบขายดีกันเนาะกุ้งเห็น
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นนางกวักนางกวัก เนี่ยชอบมากเลย
อืม
แต่ก่อนอ่ะน้อยตอนนี้เยอะมากแล้ว
อันนี้เรียกว่า
ต้นนี้ชื่อแก้วฟ้าค่ะเป็นไม้
แก้วฟ้า
ของสวนแก้วเอง
อืมสวย
นี่ก็นางกวักสีเหลืองตัวนี้ชื่อทองทวีทรัพย์
อืม อันนี้คือทองทวีทรัพย์ค่ะเพื่อนๆ สีเหลืองถ้าใครชอบสีเหลือง ก็ยังมาซื้อได้ที่สวนแล้วก็ทางเพจ บ้านบัวแก้วเหมือนเดิมเนาะ
บ้านบัวแก้วเหมือนเดิมค่ะ ติดต่อทางเพจหรือว่าทักเฟซส่วนตัวมาได้เลยพี่กุ้งไปดูฝั่งนู้นไหมจะมีบัวฝรั่ง เนี่ยเขาก็เริ่มจะหุบกันแล้วเนี่ย
อืม อ๋อก็จะออกแค่ช่วงเช้าสายๆหน่อยเนาะ
ค่ะก็เนี่ย10 โมงหุบแล้วอันนี้ก็มาริการเหมือนกัน
อืมนั่นแหละชอบบัว
แต่เขาก็บานแต่เช้าไง
อืม
<coughs> มีเมื่อเช้าในกลุ่มอ่ะมีลูกค้ามีเพื่อนในเฟซแหละเขาบอกว่าตี 5:12 นาทีเธอจะเริ่มบานไปไหนเลย
อันนี้สีขาวถ่ายไม่ค่อยขึ้นกล้องเท่าไหร่ไม่เหมือนพวกสีสดๆนี่
ค่ะ เนี่ยอันนี้สีสวย ดอกเต็มไปหมดเลย แต่ว่าขาวบางตัวน่าจะขึ้นไหม เนี่ยส่วนตัวแล้วคือสีอื่นนะเด่นมากนะแต่พอเห็นสีขาวนี่แก้วแบบ แทบจะกรี๊ดเพราะเป็นคนที่ชอบสีขาวมาก
โอ้เจนชอบสี
ใช่ค่ะกุหลาบเหมือนกัน เนี่ยดูสิ อันนี้ใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนะคะเนี่ยเพิ่งเริ่มเป็นดอกแรกของแต่ละหน่อเลยทั้งสองกระถาง
อื ม สวยสวย สวยมากเพื่อนๆ โอเค บัวฝรั่งใครที่ ชื่นชอบบัวฝรั่งพลาดไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็มาริการใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ อืม
มันมีความคล้ายคลึงกับหลายตัวมีสองสีด้วย แต่ว่าเขาจะสีอ่อนนิดนึงแล้วก็มี
อืม
คือ กลีบดอกเขาอะจะดูยับยับนิดนึง
ครับ
ก็จะมีปมด้อยอยู่ก็เลยไม่ได้ถูกตั้งชื่อขึ้นมา
ครับ
แต่ก็สวยค่ะตัวนี้ดก อันนี้ส่วนตัวนี้อันนี้ก็เป็นพี่น้องกับมาริกานะคะ ชื่อละตี
อ๋อชื่อละตี
ใช่มาจากที่เดียวกันเลย มาจากค่ายพจนีทองใบเลยค่ะ เมืองกาญ
ค่ะ
นี่บานวันที่3แล้วสีก็เลยซีดลงวันแรกก็จะเข้มกว่านี้ค่ะ
อืมค่ะ
เนี่ยดูสิชอบตรงที่มันมีพอดอกหนึ่งจะโรยอีกดอกก็เริ่มขึ้นมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ดอกต่อเนื่องตลอด วันนี้ไม่มีบัวยักษ์
นี่ค่ะยักษ์ อืม
แต่เป็นยักษ์ที่ถูกมาปลูกไว้ในที่แคบๆตื้นๆนางก็เลยไม่โต
ก็เลยเป็นยักษ์เล็ก มันเลยเป็นยักษ์เล็ก
ค่ะ ต้องถอนไป เพิ่งเอาออกไปเลย
โอ้
กลัวบัวมันจะไม่มี
กลัวไม่พอ
ใช่ กลัวพอลูกค้าเข้ามาลูกค้าประจำเข้ามาแล้วจะ
ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่มาชมให้กำลังใจ
เขาจะไม่พอบางทีจากต่างจังหวัดเขาจะมาเอาทีละเยอะค่ะประมาณ 200
ลุงพานทองใจดี มื้อใดบัวบานงามๆสวยๆลุงพานทองก็จะเก็บภาพมาฝากอีกเทื่อนึงครับ ขอบคุณหลายๆครับ